สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสองทับสี่โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ วันนี้คุณครูหนุ่ยก็จะพานักเรียนห้องเรียนอนุบาลสองทับสี่มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันสำคัญต่างๆทางศาสนาของเรานะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ
แตงกวา แตงกวา ตื่นได้แล้วจ้ะหลาน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ยายจะพาไปทำบุญที่วัด
แตงกวาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะยาย ก็ยายบอกแตงกวาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงจ๊ะ
เก่งจังเลย ปะ เราไปวัดกัน ยายเตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย
คุณตาไปวัดด้วยกันไหมคะ
ไปสิ ตาเตรียมตัวตั้งแต่แตงกวายังไม่ตื่นนู่นแน่ <laughs> ทั้งสามคน ตา ยาย และหลาน เดินทางมาถึงวัด
โอ้โห คนเยอะจัง ตาคะ วันมาฆบูชาสำคัญยังไงเหรอคะ คนถึงได้มาวัดเยอะขนาดนี้
วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่แค่วันมาฆบูชาหรอกนะหลาน ที่ส่วนใหญ่จะมาวัดกัน ยังมีวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาส คือมีเดือนแปดสองหน ก็เลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ กลางเดือนเจ็ด หรือราวเดือนมิถุนายน สำหรับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสามประการคือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่จบคลิปวิดีโอนี้แล้ว
แล้วมีวันไหน
คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้เรียนรู้และได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน จากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำเสนอในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆนักศึกษานะคะ จากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ที่ทำคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา มาให้น้องๆได้เรียนรู้นะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย